สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วินาทีนี้บีบหัวใจมาก นาทีเจอสุนัขแสนรักของซันนี่ บีบหัวใจ วินาทีตู่ นันทิดา เจอสุนัขแสนรักของซันนี่ ครั้งสุดท้าย วงการบันเทิงสูญเสียตำนานบอยแบนด์ยุค 90 ซันนี่ยูโฟ อย่างกระทันหัน ในระหว่างจะนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษา ตู่ นันทิดาได้เจอริชชี่กับมันนี่ สุนัขแสนรักของซันนี่ ลาเจ้าของเป็นครั้งสุดท้าย 18 กรกฎาคม พันตำรวจตรี จุฑาพงศ์ สวสอบสวนสน.ทองหลาง รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิต ที่เกิดเหตุอาคารศรีวราการ์เด้น ตึก 2 ซอยทาวน์อินทาวน์ ถนน แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือ ซันนี่ยูโฟ หรือนาย ยานวรุษ อดีตนักร้องบอยแบนด์ชื่อดัง ค่ายคีตา ระหว่างจะนำตัวส่งโรงพยาบาล ล่าสุดเพจ The Voice เสียงจากเรา เผยวินาทีตู่ นันทิดา ได้เจอกับริชชี่และมันนี่ สุนัขแสนรักของซันนี่ ทางเพจเผยว่า บรรยากาศในงานสวดอภิธรรมของคุณซันนี่ยูโฟ วันนี้คุณตู่ นันทิดาแก้วบัวสาย เป็นประธานจัดงาน ลูกๆของคุณซันนี่คือริชชี่และมันนี่ ได้มีโอกาสร่วมงาน ลาคุณซันนี่เป็นครั้งสุดท้าย หลังจากที่ได้เห็นถึงนิสัยของทั้งคู่มากขึ้น เราไม่ห่วงริชชี่เพราะริชชี่เข้าหาทุกคน แต่มันนี่น่าเป็นห่วง เพราะมันนี่จะกลัวทุกสิ่ง ห่างริชชี่เดินห่างออกไป มันนี่จะมองตามและรีบเดินไปหาทันที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Viral Feed Pro ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ